ปีพ.ศ. 2543 ที่เราอยู่ภูมังนะนี่แหละช่วงที่เราจะกระโดดหน้าผา เพราะจิตเราเสื่อมดิ มันไม่น่าจะเสื่อมนะ เขาสติไม่ยอมห่างไกลสักที เนี่ยเรื่องของเรื่องมันแต่จู่ๆมันก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆไม่ได้ เขามาทราบภายหลังว่า มันสิ้นสุดสัญญา เหมือนเรื่องพ่อชาสุพุทโธเลย เราก็ไม่รู้นี่ ใช่ไหมล่ะพุทโธก็ระลึกไม่ได้แล้วก็ระลึกไม่ได้ใช่ไปเฉยๆนี่เพราะเราไม่เคยออกจากสมาธิสักทีนี่ ใน จิตในใจมีแต่พุทโธพุทโธอยู่ตลอด พอเราระลึกไปอ๋อก่อนที่มันจะสิ้นสัญญาสิ้นสุดสัญญานั่นนะ มันเหมือนกับมีแก้ว ครอบจิตไว้ครอบใจไว้นะ เสียง อะไรล่ะเสียงผู้หญิงเสียงเพลงเสียงอะไรที่มันชอบสมัยที่เป็นฆราวาสนะ เข้ามานี่ เหมือนสติคอย จ้อง ดูตรงจิตนั่นนะ พอมาแตะนี้ที่นี่หยุดหยุดหยุดทำนองนั้นแหละแต่ออกจากยุ่งอย่ายุ่งยุ่งทำนองนั้นมันก็ครอบเอ๊ะอยู่งั้นนะ ตั้งสัปดาห์นะ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำสติมันไม่ออกจากจิตเลยนะ นั่นแหละก่อนที่มันจะหยุดไปเฉยๆเอาก็ไปคอนน้ำนู่นตั้งหลายกิโลนี่นะ มันไม่ยอมออกเลยนะ พูดก็ตามอะไรก็ตามแต่ตัวนั้นมันจ่อจ่อจ่อกันอยู่มันจะยิงกันนี่แหละ นี่ปีพ.ศ. 2543 ที่ภูเมืองนะ มันก็ไอ้แก้วครอบเอาไว้ พออันนี้ดิ่งมา เราอยู่ในแก้วนั่นนะมันจะมองเห็นนะ มันจะมันยุ่งแน่ๆมันจะรู้หมดเลยนะ นั่นน่ะ มหัศจรรย์นะ เสียงเขากำลังไอ้กืนเคียงเฮฮาอย่างนี้พุ่งก็มาอย่างนี้มากระทบปั๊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 บเลย นั่นแหละก่อนที่ สัญญาจำได้หมายรู้ทุกสิ่งอย่างมันจะดับลง เราก็ไม่ทราบนี่ เราก็ไม่รู้นี่ เพราะไม่มีครูไม่มีบานี่มีแต่สติจ่อจิตจ่อจิตอยู่งั้น เวลาที่มันอยู่อย่างนั้นสัปดาห์หนึ่งนี่แหละโดยประมาณ จากนั้นมันก็ไม่มีความคิดเลย พุทโธธัมโมสังโฆก็ระลึกไม่ได้ ขันก็เพิ่ม อ้าวไปเริ่มแล้ว เกิดงุดหงิดงุนง่านขึ้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องนั้น มารก็เลยเข้าสิงในกายแต่มันสิงใจไม่ได้นะ สิงใจไม่ได้ เอามันจะสิงใจได้ยังไงนี่เพราะมันดับทั้งโลกแล้วตั้งแต่เป็นพระขาวนั่น มันเข้าใจไม่ได้มันเข้าร่างได้อะแต่เข้าใจไม่ได้เผลอสติเพียงนิดเดียวแค่นั้นแหละ ไม่น่า พอเราศึกษาไปหลังในพระสูตรนั่น ว่าพระนางยักษ์ ที่เป็นญาติของพระโมคคัลลานี่ เข้าไปสถิตในลำไส้ใหญ่ของพระโมคคัลลา นั่นแหละช่วงมันเผลอนั่นแหละ อากสตินี่มันยังอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะลูกนะ นั่นแหละแม้แต่พระอริยบุคคลพระอรหันต์ยังหลงหลงลืมลืมลืมพระคอง ต้องมาสวดสติใหม่ พระโมคคัลลา ท่านก็คงจะเผลอนิดหนึ่ง นางมารที่เป็นญาติก็เลยเข้าไปสถิตในลำไส้ใหญ่ขององค์ท่าน ศึกษากันทุกคนนี่นะ นั่นแหละ เราไปพิจารณาแต่ตองดูแสดงว่าสติตรงนี้ ขององค์ท่านนี่ของพระโมคคัลลานี่ท่านอยู่เป็นปกติของท่านนั่น เพราะสติก็อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะ อย่าลืมว่าสติ ไม่ใช่ โลกุตระนะ เอาก็มหาสติมหาปัญญาไงใช่มหาสติมหาปัญญานั้น เป็นเพียงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ให้พวกเราเดินไปถึงที่นั่น มหาสติ หมายถึงสติใหญ่มหาปัญญาหมายถึงปัญญาใหญ่ ถ้าจะเปรียบเปยหลวงปู่เปรียบเองนะ ภาคปฏิบัติไม่ใช่ภาคปริยัตินะ ภาคปริยัติคงเป็นแบบหนึ่งนะแต่ภาคปริยัตินี้ภาคปฏิบัตินี้เราถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติ มหาศาลฝากไว้ในธนาคาร สะสมกองมหึมาเท่ากับภูเขาแต่ไม่นำเอาออกมาใช้ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น พอเรารู้นี่ ในช่วงที่จิตเราบริสุทธิ์ที่จิตเราบริสุทธิ์นั่นนะ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันรู้หมดนี่ ฝันก็รู้จะตื่นก็รู้ฝันมากฝันน้อยรู้อยากจะฝันแค่นี้ก็ได้ สติจ่ออยู่นั่นกระตุกจิตปั๊บมันก็ฝืนมันก็ถอยปั๊บ ตื่นทันที เห็นไหมล่ะ นั่นเลยเรียกว่ามหาสติ สติมันมากนะ แต่ ปัญญา มันไม่สามารถที่จะโค่นในวิชาได้ เอาก็เลยบอกว่ามหาปัญญา มหาสติมหาปัญญาปัญญามันมีแล้วแต่มันยังไม่เอาออกมาใช้ นั่นในเรื่องของเรื่องมัน มีดคมกริบแต่อยู่ในฝัก ไม่ถอดเอาออกมาเพื่อทำลายศัตรูมันก็ไม่มีประโยชน์นั่นเลยมหาสติมหาปัญญา